Anime World Tower Defense คลิปนี้ครับทุกคนผมจะมาสอนทุกคนในการลง raid ใหม่นะครับผมเป็น raid ของโทจีนะทุกคนจากจูจูสึไคเซ็นนี้ครับ raid นี้มีความพิเศษนะครับผมบอสเจ้าตัวนี้สามารถโจมตีเราให้ตายได้นะครับผมแล้วเราก็จะไม่ได้ของรางวัลในเกมนั้นเลยนะครับผมแต่ผมมีเซตที่จะมาแนะนำทุกคนในการลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะจัดตัวอะไรไปบ้างเลยครับ ตัวแรกที่เราจะเป็น skill leader นะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับอย่าง Power Ripper ครับ Power Ripper ตัวนี้ครับมันจะบวก Category ยัง เอ ที เค หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะส่วนตัวถัดมาครับที่เราจะเป็นตัว damage นะทุกคนนั่นก็คือคุโรสกิอิจิโกะร่าง เอส อาร์ นะครับทุกคนไอ้เจ้าตัวนี้ครับติด category ยังเหมือนกันนะครับแล้วก็ damage แรงมากๆเลยนะครับผมอ่าตัวถัดมาครับทุกคนตัวนี้จะเอาไว้เป็นต้นเกมนะครับนั่นก็คือเอสตานะครับใช่ปะมันชื่อว่าเอสตาปะเอสตานะครับตัวนี้ติด category ยังเหมือนกันนะครับผมเป็นหนึ่งในตัวเก่งนะครับทุกคนของธาตุมืดที่ชนะทางของธาตุอ๋อลมนะทุกคนหรือว่าเป็นตัวต้นเกมของแบบอะไรก็ได้นะครับเป็นหนึ่งในตัวเก่งนะตัวถัดมาครับทุกคนถังขยะหัวชมพูนะครับผมนั่นก็คือซากุระตัวนี้ครับเอาไว้ buff อาหารเฉยๆแค่นั้นครับประโยชน์ของมันไม่มีอะไรเลย ตัวถัดมาครับทุกคนเดนจิครับเดนจิครับเอาไว้ boost เงินนะครับผมให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายครับอย่างเจ้าไอจังครับเอาไว้ boost damage นะโอเคเซตของเราก็คงประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการวางตัวในเกมกันเลยครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมได้เปลี่ยนจากเดนจินะมาเป็นเจ้าตัวย้อนเวลาอย่างชินจิแทนนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้สามารถย้อนเวลาได้ ผมลองไปเล่นอยู่ประมาณ สองสาม รอบไปแล้วว่าเจ้าเดนจิมันช่วยเรื่องเงินนะครับแต่มันไม่ได้ช่วยเรื่องอื่นเลยซึ่งมันก็มันก็ดีแหละที่มันช่วยเรื่องเงินแต่ wave ท้ายๆมันจะมีเอ่อมอนผ่านมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วเจ้าแอสตาผมตีไม่ทันนะทุกคนผมก็เลยต้องใช้เจ้าชินจินะครับผมโอเคเดี๋ยวเราวางเจ้าชินจิให้หมดเลยนะครับคูณสามไปเลยนะทุกคนฟึบอย่างนี้นะครับผมแล้วก็วางถังขยะไปครับอ่ะวางถังขยะไปอย่างนี้อัพไปให้เต็มนะครับเราต้องการแค่อาหารของมันเท่านั้นนะครับผมถัดมาครับทุกคนเดี๋ยวเราวางเจ้าไอจังนะครับสองตัวพอนะครับผมเอาไว้ buff ก่อนนะทุกคนแล้วก็ค่อยอัพตัวที่สามนะครับผมอย่างนี้เลยเอ้าผมลืม buff โอเคแล้วเราก็จะวางเจ้านี้ครับ Power Ripper นะทุกคนตั้งหนึ่งตัวครับไว้ตีลาดแล้วก็วางอีกหนึ่งตัวครับไว้ตี first ปกติเลยนะครับผมแอสตาครับอัพเป็นหนึ่งตัวนะครับผมให้มัน damage เยอะๆหน่อยอัพเป็นตันก็ได้นะครับผมแล้วก็ตั้งโจมตีไว้ลาดนะครับแล้วก็แอสตาหนึ่งตัวครับ ฟึบอย่างนี้เลยนะครับ การโจมตี first ดูลำบากลำบากเลยนะทุกคน เพราะว่าเราเล่นคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนจะดีกว่านะครับผมดีกว่ามากเลย อ่าอย่างนี้เลย แล้วผมก็จะวางเจ้าชินจีครับ เอาไว้ย้อนเวลานะทุกคน อ่ะเสร็จแล้ว ฟึบแอสตาอีกหนึ่งตัวโจมตี first นะครับผม แล้วก็วางไอจัง เพื่อเอาเงินนะครับ อย่างนี้เลย ช่วงเวลานี้ครับทุกคนคุโรสกิอิจิโกะตัว damage หลักของเรานะครับผม ปรับเป็น last ให้หมดเลยนะทุกคน การโจมตี last ให้หมดเลยนะครับผม ตัวที่สองเงินน้อยหน่อยนะทุกคน เราเอาโทเออเราเอาเดนจิออก ถ้าเดนจิอยู่เงินจะเยอะนะครับ แต่มันจะไม่มีตัวย้อนเวลาให้ผมมาดิ ผมอยากได้ตัวย้อนเวลามาย้อนมอนนะครับผม แค่นั้นเลย การโจมตีเป็น last แล้วก็คุโรสกิอีกตัวครับ เป็นโจมตี first นะทุกคนช่วยตีนะครับผม แล้วก็ wave ที่สิบครับทุกคนให้ปรับเป็นคูณหนึ่งนะครับ ตอนที่บอสโผล่มานะ สักครู่นะครับ รอบอสโผล่มาก่อน บอสโผล่มาครับ ตั้งเป็นคูณหนึ่งนะทุกคน แล้ววิ่งตามผมนะครับ สังเกตที่จุดสีแดงครับ ถ้ามีจุดสีแดง บอสมันจะทำการโจมตีจุดนั้นครับ เป็นระยะวงกว้างนะ ให้เราอย่างนี้เลยครับทุกคน วิ่งเป็น pattern นะครับ ขึ้นบนลงล่างนะครับ ตรงนี้ครับสีแดงมาวิ่งลงล่างครับ ตรงนี้ครับสีแดงมาวิ่งขึ้นบนครับ อยู่ในระยะการโจมตีของมอนสเราด้วยนะครับ เจ้าคุโรสกิอิจิโกะมันจะโจมตีนะครับผมอ๋อบอสให้เรานะ เพราะว่าเราตั้งการโจมตีของมันเป็น last นะครับผมวางอีกตัวครับ อันนี้วางลงล่างไม่ได้นะ นี่ครับ pattern ผิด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  pattern ใหม่นะทุกคน ฟึบล่างขึ้นบน บนขึ้นล่าง หรือจะซ้ายขวาก็ได้นะครับผม ผมจะวิ่งเป็นล่างขึ้นบนนะ โอเคมาอีกแล้ว วิ่งไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่า monster เราจะตีบอสตายนะครับผม เราไม่มีเดนจิมันก็จะไม่มีเงินมา boost ให้เราแล้วเห็นปะคือเงินหายไปเลยเว้ยทุกคน คือเราจะอัพเจ้าคุโรสกิตัวนี้ไม่ได้แล้ว ฟึบ ฟึบ อย่างนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยว skip ไปตอนที่มันใกล้ตายนะทุกคน เดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ตีช้าหน่อยนะ มันไม่มีออไม้อะมันต้องมีออไม้ด้วย ถ้าถ้าเราลงกับเพื่อนนะ ให้เพื่อนเอาออไม้มาไว้ทุกคน เราเล่น category ของฮีโร่หรือว่า villain ก็ได้นะครับ มันจะตีแรงมากๆเลยนะทุกคนแป๊บเดียวตายนะครับผม ใกล้ตายแล้ว ตอนนี้เลือดเหลืออยู่ สามพันสองร้อย นี่ครับ โอเค เอ้ยไม่ใช่ สามพันสองร้อย สามสิบ เอ็ม นะ นี่เลย ขึ้นลงเรื่อยๆครับ ใกล้ตายแล้ว โอเค ทุกคนหลังจากที่ผมวิ่งเป็น pattern มาสักพักแล้วนะครับผม เลือดเหลืออยู่ ห้า เอ็ม ครับ นี่วิธีการลงแบบง่ายๆนะครับผม ลงคนเดียวก็ผ่านได้นะระดับ Insane นะครับผม อ่ะ นี่ครับผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ raid ใหม่โทจิ raid นะครับผมจากจูจูสึไคเซ็นนั่นเองนะครับ นี่ทุกคนได้มา สอง อันนะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะครับ จะเปลี่ยนจากเจ้าตัวนี้ครับชินจิเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมแต่ผมขอแนะนำให้มันเป็นตัวที่ติด stun หรือว่าย้อนเวลาได้ดีกว่านะครับ damage เราเอาแค่จากอิจิโกะแล้วก็แอสตาพอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ บ๊ายบาย